หวัดดีตอนสายๆเนี่ยจักหน่อยหนึ่งครับ ของวันจันทร์ที่ห้า ของเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ ที่สวนข้างบ้านสวนไผ่บุญถาวรนะครับ <coughs> ผมจะมาใส่ปุ๋ย ไอ้สวนนี่ครับ <coughs> ใส่ไปรอบหนึ่งแล้วล่ะ แต่ว่า ก็จะใส่อีกนะครับมื้อนี้มันเป็นวันหยุดของผมพอดี ก็เลยถือโอกาสดีได้ ได้มีเวลาได้ดูแลนะ <laughs> ได้ดูแลสวนหน่อยๆสวนข้างบ้านนี่ละ ผมก็จะใส่ไปตามที่ ที่ผมเข้าใจนะครับ ผมบ่รู้ว่าเขาใส่จั่งซี้หรือบ่แต่ว่าหากผมหั้นสิใส่แบบนี้ล่ะ ใส่ตามเจ้าของเข้าใจ <laughs> ผมคิดว่ามันง่ายนะครับ มันเป็นเรื่องง่าย ถ้าผมสิไปเปิดตำราแล้ว อ่านตำราศึกษาจากตำราแล้วจั่งเอามาเฮ็ดนี่ผมคิดว่าผมสิยากนะนะ ผมก็เลย คิดเอง คิดเองแล้วก็เฮ็ดเอง นะครับ วางแผนเองออกแบบเอง ลงมือเฮ็ดเองเลย ผมคิดว่ามันจะเป็นเรื่องง่ายสำหรับผมนะ <laughs> แต่ว่าผู้ใดคิดจั่งใดนั้น ผมบ่รู้เด้อครับเด้อ อันนี้มันเป็นแนวทางของผม ผมคิดได้ของผมแบบนี้นะครับ ผมก็จะเฮ็ดของผมไปตามที่ผมคิดได้ที่ผมเข้าใจ ผมว่ามันเป็นเรื่องง่ายนะครับ บักบวบ หอมสายพันธุ์ดีเด้อครับนี่ ผมซื้อมา เบิ่งว่ามันจะเป็นจั่งใด ต้นนี้ตาย เดี๋ยวจะหามาปลูกใหม่ ผมหามาปลูกแล้ว แต่ว่ามันมันบ่รอด เดี๋ยวผมจะใส่ ปุ๋ยไปก่อน นะครับ มันจะเป็นคลิปยาวจักหน่อยหนึ่งเด้อครับเด้อ เห็นบ่ครับผักใส่มันก็ดีขึ้นแล้ว ผมบ่ค่อยได้เอาใจใส่ดูแลเท่าที่ควรเดะครับนี่ เพราะว่า ช่วงปีใหม่นั้นมันมีงาน บ่ได้หยุดเลยนะครับ ผมก็เลยบ่มีเวลาเอาใจใส่มัน นี่ล่ะมื้อนี้เป็นวันหยุดของผม ผมเลย <laughs> ได้ได้มาเบิ่ง <laughs> ได้มาเฮ็ด จริงๆผมก็อยากเฮ็ดให้มันดีๆนั่นล่ะ แต่ว่า มันดีได้ส่ำนี้นะครับสำหรับผมนะ <laughs> ส่ำนี้ผมก็เอา มันจะง่ายกับเจ้าของนะนะครับ ผมจะใส่จั่งซี้เลย บวบวบงามเลยครับนี่เห็นบ่ มันพันขึ้นมาเห็นบ่ครับ แต่ผมบ่รู้วิธีการหรอกว่าเฮ็ดจั่งใดบวบวบจั่งสิติดหน่วยดก ผมก็จะปล่อยให้มันแล้วแต่มันจะติดหรือบ่ติดก็แล้วแต่นะครับ ถ้าหากผมคิดได้ผมศึกษาได้ผมจั่งสิเอามาเฮ็ดอีกทีหนึ่ง <laughs> จั่งสิค่อยเฮ็ดค่อยปรับปรุงแก้ไขค่อยศึกษาเรียนรู้มันไปนะครับ ผม ผมเข้าใจว่าตอนนี้ผมกำลังศึกษาเรียนรู้นะครับ ผมบ่ได้เป็น ผมบ่ได้เก่งนะครับ ผมบ่ได้ได้เว้าแบบนั้น ผมกำลังศึกษาเรียนรู้ แต่ว่าการที่ผมมาถ่ายคลิปถ่ายไอ้วิดีโอนี่ดูๆแล้วก็แชร์ประสบการณ์ชีวิตผมออกไปนี่ มันก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่ผมคิดว่า หลายๆคนหลายๆท่านที่ ที่ได้เข้ามาเบิ่งน่ะนะครับ ที่ได้เข้ามาเบิ่งได้ได้มาเห็นคลิปผมนี่อาจจะมักแนวทางที่ผมเฮ็ดอยู่จั่งซี้นะ เขาอาจจะเอาไปปรับใช้อยู่ในสวนของเขาได้จั่งซี้นะครับ ผมเข้าใจจั่งซั้น คือมันจะเฮ็ดให้ง่ายน่ะนะครับ ถ้าเราเข้าใจให้มันง่าย แต่ว่าถ้าผู้ใดเข้าใจให้มันยากนี่มันก็ยากเดะครับ <laughs> มันสิบ่ง่าย <laughs> เข้าใจให้มันง่าย <laughs> สิไปเข้าใจมันยากเฮ็ดหยังแม่นบ่ล่ะครับ ฮ้วย ไก่สิเข้าสวนบ่บัดนี้เนาะ อย่าฟ้าวมาเข้าเด้อ <laughs> ให้มันใหญ่ซะก่อน ให้มันรอดตายซะก่อน ใส่ไปจั่งซี้ล่ะซะก่อนนะครับ น้ำมันเซาไหลล่ะ หลังจากนั้นผมจั่งสิมาพรวน ใส่จั่งซี้ล่ะ อันนี้บักถั่วนะครับ ถั่วฝักยาว จักสายพันธุ์หยังล่ะ ผมบ่ได้อัน อันนี้บ่ได้อ่าน รู้แต่ว่ามันเป็นถั่วฝักยาวผมก็มาปลูกโลดนะ <laughs> ว่าแต่ให้มันเก็บกินได้นะ <laughs> ผมบ่ไปรำไรกับเรื่องจั่งซั้นปานใดนะครับ จริงๆก็อยากได้ดีๆนั่นล่ะ อยากได้ตัวแนวมันดีๆนั่นล่ะ แต่นี่ผมก็คิดว่ามันดีแล้ว ว่าแต่ให้มันมีน่ะนะครับ คือมันจะดีนั่นล่ะคำว่ามีน่ะ ถึงดีถึงมีโลดน่ะ <laughs> แต่ถ้ามันบ่มีนี่ติมันสิไปแม่นเว้าออกมาสายพันธุ์ดีปานใดมันก็บ่มีประโยชน์แม่นบ่ล่ะครับ คือผมเข้าใจของผมซั้นนะ เว้ามาเฮ็ดหยังแม่นบ่ล่ะ <laughs> นี่ฮะจะเว้าหยังมันบ่มีหยังวะ เว้าตัวมันมีนี่จิง่าย มันตรงไปตรงมาดีนะผมว่า ผมจะเฮ็ดจั่งซี้ล่ะครับ เพื่อให้มันง่าย ก็จะขอขอบบุญขอบคุณนะครับ ผู้ที่ได้แวะผ่านเข้ามานะครับ ถ้าหากถูกอกถูกใจ ถ้าหากสนใจแนวทางก็เอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อครับเด้อ อันนี้ผมปลูกหอม ก็เอิ้นหอมแบงน่ะนะครับ ผมขอมาจากบ้าน บ้านอ้ายทั้งห้วยไผ่โขงเจียมพี่เอื้อยนั่นนะครับ เพิ่นเอามาให้ ผมก็เลยมาปลูกปลูกไว้จั่งซี้ไก่มันเขี่ยของผมไปเห็นบ่ ผมก็เพิ่งทดลองนะครับ มันก็ออกมาแบบนี้ ไอ้นี่คือพริกเด้ครับนี่ ผมก็ปลูกแซงสิละ เนี่ย ผมคิดว่าสิได้กินอยู่ หน่วยนี่ละหน่วยหนึ่ง <laughs> ใส่ไปอีก เนี่ย นี่อีกหน่วยหนึ่งนะครับ ตามที่ผมเห็นชื่อไซละอีก ผมสิได้กินหลายหน่วยอยู่ แต่ว่าผมปลูกนั่นสิบกว่าหลุมนะครับ มันบ่เป็นหน่วยผมเบิดทุกหลุมก็สร้าง <laughs> แต่ว่าที่แน่ๆมันได้ได้แล้วนะ แต่ก็บ่แน่ผมว่านี่ถ้าผมใส่ปุ๋ยดีๆแน่จักหน่อยหนึ่งให้น้ำให้หยังดีๆแน่มันอาจจะออกหน่วยให้ผมทุกทุกหลุมก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันก็ดีขึ้นมาบักหลายนี่ผมกำลังใส่ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยรอบสอง ผมใส่ปุ๋ยรอบสองมันอาจจะแตกออกออกหน่วยออกดอกหน่วยสนั่นหวั่นไหวก็ได้ <laughs> ฝากติดตามผลงานมันเด้อครับเด้อ อันนี้ก็จะเป็นกล้วยกล้วยไข่นะครับกล้วยไข่สายพันธุ์ดี ไข่สายพันธุ์ผสมนะครับหน่วยใหญ่ๆนะคล้ายๆหน่อกล้วยคล้ายๆลูกของกล้วยหอมทองนะครับ อันนี้บักพริกผมก็ปลูกใส่ ปลูกใส่เงากล้วยเนี่ยแหละครับให้มันใหญ่ไปนำกันนี่ล่ะ บักฮุงเดี๋ยวผมมีจังหวะผมก็จะแยก ให้ผมคิดวางแผนกันว่าจะแยกลงจังไดนะครับ อาจจะเอาลงใส่ซับวางกับต้นกล้วยนี่เลยก็ได้บักฮุง ทุกแถวนะครับ ไอ้กล้วยมีจักแถวก็เอาบักฮุงลงใส่ตามแถวกล้วยเลยจังซี่นะครับ เวลาหดน้ำกล้วยก็หดมานำกันเลย คือผมเข้าใจว่ามันจะง่าย <laughs> คือผมวางแผนไว้จั่งซั้นนะครับ เนี่ย หน่วยนี่ใหญ่แล้วเห็นบ่ครับ ผมผสมเกสรเอง ผมฝึก ผมทดลองเอาเอง เพราะว่าผมเบิ่งในคลิปนะครับ ผมก็เลยเอามาทดลองเฮ็ดของเจ้าของ มันก็เป็น เป็นไปตามที่ผมคิดที่ผมคาดการณ์ไว้เห็นบ่ครับ เป๊ะ <laughs> นี่แหละครับที่ผมว่ามันง่าย ไอ้นี่เป็นบัก บักฟัก บักฟักกับไอ้ข้าวโพด กับบักถั่วอยู่นำกันนะครับ นี่เห็นบ่ครับ ต้นบักฟักเด้อครับนี่ บักฟักอยู่นี่สองต้น แล้วก็บักถั่วอยู่นี่ต้นหนึ่ง ข้าวโพดอยู่นี่สามต้น ผมปลูกใส่นำกันเลยครับ ผมว่ามันง่าย ผมนั่งแนมเบิ่งนะ ในจินตนาการของผมนะ ผมแนมเบิ่งผมว่าโอ้ง่ายแรงแบบนี้ ดีกว่าเราสิไปขุด ทีละหลุมนะครับ ไอ้บักฟักหลุมหนึ่ง ข้าวโพดหลุมหนึ่ง บักถั่วหลุมหนึ่ง ผมคิดว่าขุดหลุมเดียวนี่แหละปลูกใส่นำกันเลยง่าย สิไปขุดหยังหลายหลุมแม่นบ่ล่ะครับ <laughs> คือวิธีคิดของผมคิดจั่งซี้นะครับ ผมเฮ็ดจั่งซี้ เนี่ย เห็นบ่ครับ บักฟักสองต้น บักถั่วสองต้น แล้วก็ข้าวโพด อันใดมันเป็นหมากเป็นหน่วยให้เก็บกินผลผลิตมันได้ก็เก็บกินนะครับ อันใดที่มันบ่ได้ ก็บ่เป็นหยังนะครับ บ่ได้ไป ซีเรียสกับมันนะครับ เรื่องจั่งซั้น เพราะว่ามันมีอันใดอยู่นะ <laughs> นี่เห็นบ่ครับ มันเป็นหน่วยเด้อครับนะ บักฟักผม ตั้งแต่สิขุดหลุมปลูก อย่างละหลุม หลุมละอย่างก็ยังสิขุดแม่นบ่ครับ อันนี้หลุมเดียวกันสามอย่าง อย่างใดอย่างหนึ่งบ่ได้กินก็บ่เป็นหยังนั่นนะครับ ผมคิดจั่งซั้น คือผมเข้าใจของผมจั่งซั้นนะครับ ผมกินบ่เบิดหรอกครับ อยู่หลังบ้าน นั่นล่ะครับ ส่วนที่มัน มันเหลือจากที่ผมกินจากครอบครัวผมกินนั่นล่ะครับ ผมสิได้แบ่งปันได้เผื่อแผ่ให้กับเพื่อนบ้าน ให้กับญาติพี่น้อง ให้กับ กับอีกหลายๆคนน่ะนะครับ บ่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมนะครับ ผมเข้าใจว่ามันคือความง่ายนะครับ นี่กล้วยน้ำว้า ผมได้มาจาก ลูกน้องทีมงานผมนั่นล่ะ ทีมงานแพร่ เอ บี นั่นล่ะ เขาเอามาให้สามต้นนะครับ ก็แลกกันนะครับ เขาก็เอาหน่อกล้วยหอมทอง ขอหน่อกล้วยหอมทองผมไป เขาก็เอาหน่อกล้วยน้ำว้าเขาให้ผมมา ก็คือแลกกันนะครับ นี่คือวิธีการที่ ที่มันง่ายที่ผมว่าผมใส่กับตัวเองมาตลอดว่าความง่ายความง่ายนะ คือมันบ่จำเป็นต้องซื้อแม้แต่บาทเดียวสลึงเดียวก็ได้นั่นนะครับ วิธีคิดวิธีเฮ็ดนั่นนะครับ แม่นเรามีเงินอยู่เราบ่ซื้อก็ได้แม่นบ่ล่ะครับถ้าเราเฮ็ดวิด้วยวิธีอื่นได้แม่นบ่ล่ะครับ ในความเป็นจริงของคนน่ะ คือผมเข้าใจจั่งซั้น <laughs> บ่แม่นว่ามีเงินได้จั่งสิได้บ่มีเงินก็ได้ถ้าเจ้ามีวิธี การที่ดีแล้วก็ มี เขาเอิ้นว่าอิหยังไหวพริบปฏิภาณในการแลกเปลี่ยนในการนี้ได้ มันก็บ่จำเป็นต้องเอาเงินไปใช้แม่นบ่ล่ะครับ เงินก็ไปใช้อย่างอื่นแหล้วครับ คือหน่อกล้วยหอมทองผมก็บ่ได้ซื้อ เป็นสิบหน่อยี่สิบหน่อผมบ่ได้ซื้อพอบาทนะครับถ้าแม่นซื้อหน่อละสี่สิบบาทเป็นเงินจักบาทล่ะครับ ก็ใช้วิธีแลกไงครับ การแลกเปลี่ยนนี่มันบ่แม่นแค่ว่าได้ได้มิตรภาพเดะครับในความเข้าใจของผมคำว่าแลกเปลี่ยนนี่ ผมว่ามันยิ่งใหญ่กว่ากว่าการเอาเงินไปซื้ออีกนะครับในในความรู้สึกนึกคิดของผม ผมบ่ได้อั่นเว้าไปดูถูกเงินนะครับ เพราะว่าผมก็เป็นคนคนหนึ่งที่หาเงินใช้เงินคือคนทั่วๆไป แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราแลกได้นี่หนึ่งมันได้ทั้งใจนะครับได้ทั้งใจ เข้าไปอยู่มาอยู่มาอยู่ในหัวใจของเราเลยจั่งซี้นะครับ มันจะอยู่แบบยาวนานเลยนะครับ คือผมนี่ผมบ่ลืมอยู่แล้วนะครับผู้ใดที่เป็น บุญคุณกับผมนะครับ นอกเสียจากคนที่ เป็นปรปักษ์กับผมเท่านั้นนะครับ คือผมเข้าใจของผมซั้นครับ นี่นี่คือผมนะครับ เนี่ย ผมบ่ได้ซื้อ แต่ก่อนนั้นผมซื้อครับอีหลีผมก็ยอมรับว่าผมซื้อแต่ก่อนหน่อผมถึงรู้ที่ครับว่าหน่อละสี่สิบ สี่สิบห้าบาท กล้วยหอมทองนี่ ผมสั่งซื้อมาจากเพชรบุรีนะครับ ก็ไปปลูกอยู่ในคาเฟ่แหน่เป็นบางส่วนนั่นแหละครับแล้วก็ ไปปลูกแปลงที่สามแหน่นะครับ แต่ว่ารอบนี้ผมบ่ได้ซื้อเพราะว่าผมเอาออกมาจากในคาเฟ่ผมเอามาปลูกเลย กล้วยหอมทองสายพันธุ์ดีเด้อครับ หน่วยใหญ่หน่วยงามนะครับหอมรสชาติดีนะครับ ฝากติดตามผลงานมาในเด้อครับเด้ออยู่หลังบ้านผมนี่มันมันจะมีอยู่ประมาณสิบ สิบเอ็ดสิบสองต้นสิบสามต้นนี่ล่ะกล้วยหอมทองนะครับ แล้วก็จะเป็นกล้วยน้ำว้าห้าต้นแต่ว่าผมได้มาอีกละสองต้นกล้วยน้ำว้าผมก็ได้มาจากใน เอ บี Coffee Cafe เดี๋ยวผมก็จะปลูกจักหน่อยนะครับ เป็นกล้วยน้ำว้าสายพันธุ์พื้นบ้านดั้งเดิมนะครับ นั่นแหละครับสิ่งที่ผมต้องการที่สุดก็คือกล้วยน้ำว้าสายพันธุ์นี่แหละครับเพราะว่าผมจะไปปลูกในสวนไผ่บุญทวรแปลงที่สอง สวนไผ่บุญทวรแปลงที่สองมันจะเป็นสวนสวนป่านะครับสวนป่าผสมมันจะเป็นแบบนี้ นี่แหละครับสวนไผ่บุญทวรแปลงที่สองก็แบบเดียวกันกับกับอยู่หลังบ้านผมนี่แหละเพราะว่าผมเป็นผู้ออกแบบเอง เป็นผู้วางแผนเองเป็นผู้เขียนแบบเองนะครับแล้วก็ลงมือเฮ็ดเอง กล้วยน้ำว้าสายพันธุ์ที่ผมเอามาใหม่นั้นมันจะอยู่ อยู่น้ำปลาน้ำหยังไปได้นะครับมันจะอยู่แบบ อยู่กลมกลืนกันไปได้เลย เนี่ยเห็นบ่ครับ อันนี้เป็นไผ่สร้างมน ใหญ่ขึ้นมาให้ผมขนาดนี้แล้วครับเนี่ย ผมคิดว่านอต่อไปใหญ่ใหญ่กว่านี้ครับใหญ่กว่าต้นนี้ มันก็จะใหญ่ของมันขึ้นไปเรื่อยใหญ่ขึ้นไปเรื่อยนะครับวันเวลาผ่านไปหลายปี นอที่มันใหญ่ขึ้นมันก็จะพุ่งตรงขึ้นไปเลยนะครับ พุ่งตรงขึ้นไปปลายไม้ผมพุ่นละปึ๊ดโลด มันก็จะเป็นแนวกำแพงนะครับผมวางแผนไว้ผมจะปลูกสร้างให้มันเป็นกำแพงนี่นะครับ กำแพงเลาะเลาะชายแดนเห็นบ่ครับแดนแดนมันอยู่เนี่ย นะครับ แดนมัน ไผ่นี่มันก็จะเป็นแนวกำแพงไปเลยนะครับแนวกำแพงไม้ไผ่เขินกำแพงไม้ไผ่นะครับอยู่ในจินตนาการของผมผมผมคิดไว้อย่างนั้นนะครับวางแผนไว้แบบนั้น ก็ฝากติดตามไปเลยเด้อครับเด้อว่ามันจะเป็นคือผมว่าบ่ ผมคิดว่า <laughs> บ่น่าจะ บ่น่าจะผิดพลาดนะผมคิดว่าตามที่ผมวางแผนมานี่ ผมสั่งการแล้วว่าให้มันอยู่ไสมันต้องอยู่หันอยู่แล้วนะครับย้ายหนีบ่ได้หรอกครับ มันย่างหนีบ่เป็นก็แล้วกันนะครับต้นไม้ที่ผมปลูกลงไปผมสั่งว่าอยู่นี่ต้องอยู่นะครับ เนี่ยคือไผ่ตัวนี้ไผ่เลี้ยงน้องหรือไผ่เลี้ยงสีทองอยู่นี่มานี่ เข้าปีที่ห้าแล้วครับนี่โอ้ปีที่สี่ ปีที่สามที่ผ่านมาปีนี้ปีที่สี่แล้วครับนี่ ผมตัดหนอกินบักหลายเห็นบ่ครับ ผมคิดว่าบ่โดนครับนี่มันจะออกหน่อมาให้ผมเดี๋ยวผมก็เอาปุ๋ยมาใส่นี่ผมเอามาพ่วนนี่นะครับ ผมสิเฮ็ดไผ่นอกฤดูนะครับ <laughs> ฝากติดตามเลยเด้อครับเด้อ เนี่ย พวกมีตัวนี้ก็ใหญ่ปานนี้ล่ะ ตอนผมเอามาปลูกต้นน้อยๆนะครับต้นแค่นี้ล่ะ กามันน่ะนะครับกาผมกาในมันน่ะนะผมก็เอามาปลูก แต่ว่ามาฮอดมื้อนี้มันเป็นแบบนี้ ผมคิดว่า มันต้องเป็นหน่วยผมกินนะครับผมมั่นใจจังซั่นนะครับบักหมี่นี่ เพราะว่าอยู่หลังบ้านผมมันมีอยู่สองต้นผมได้เก็บกินหน่วยเบิดทุกต้นนะครับ ผมมั่นใจแนวนั้นนะครับ ก็ฝากติดตามผลงานมันนำอีกเนี่ย <laughs> บัดนี้มาฮอดไผ่ไผ่กิมซุงนะครับ เป็นไผ่ต้นใหญ่ นะครับ มีความ หนามีความหนาหลายนะครับไผ่ไผ่กิมซุงนี่ ผมคิดว่ามัน มันน่าจะเอาไปเฮ็ดโครงสร้างอิหยังสักอย่างหนึ่งนะครับ ได้หลายๆอย่างนั่นล่ะบ่ว่าแต่สักอย่างนะครับ เอาไปเฮ็ดโครงสร้างเป็น โรงจอดรถเป็นคอกเป็ดคอกไก่คอกงัวคอกควายอิหยังจั่งซี้นะครับ หรือไปเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์หรือไปเฮ็ดบ้านนอกดุงนอกดาวอิหยังต่างๆผมคิดว่ามันน่าจะเฮ็ดได้ เนี่ย ซื่อตรงดิ่งขึ้นไปเลยครับ ตรงขึ้นไปปลายไม้พุ่นเลย นอต่อๆไปนะครับแต่มันใหญ่ขึ้นกว่านี้ใหญ่ขึ้นกว่านี้ มันก็ยิ่งจะพุ่งแห้งจะงามแล้วครับ นอต่อไปมันก็จะใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ หรือบ่ใหญ่ขึ้นมันก็ประมาณนี้ ผมก็ถือว่า โอ้มันสุดยอดแล้วครับ เนี่ยไผ่พวกนี้ไผ่สร้างมนต์นี่ครับไผ่ใส่ล่ำมันจะล่ำใหญ่ๆแบบนี้แหละครับ อยู่หลังบ้านผมนี่ตอนนี้ผมลงไปทั้งเบิด รอบแรกนั้นสิบสาม รอบหลังนี่ผมเอาลงมาช่ำนี่ หาต้น ยังบ่ทันได้ถึงยี่สิบนะครับ แต่ที่แน่ๆเดี๋ยวนี้ผมนับข่าวๆอยู่หลังบ้านผมมันมันตกยี่สิบต้นแล้วเดี๋ยวนี้ไผ่ ทั้งไผ่กิมซุ่งทั้งไผ่สร้างมนต์ทั้งไผ่เลี้ยงน้องหรือไผ่เลี้ยงสีทองนี่นะครับเนี่ย นี่ก็แม่น <laughs> เป็นไผ่ดั้งเดิมนะครับตั้งแต่ผมมาสร้างสวน กอใหญ่เลยครับพี่ พี่ เนี่ย เห็นบ่ครับตอมัน ตอไผ่ข้างนั้นนะครับนี่ ผมก็บอกหมากมาฝังใส่นี่เห็นบ่ครับ ผมมาฝังใส่กลางกอไผ่เลย บอกหมากสองต้นนี่ มันก็ขึ้นมานี่แล้วครับทั้งสองนี่ก็ฝากติดตามนะครับ ว่ามันจะเป็นคือผมคิดคือผมจินตนาการบ่ มากๆต้นนี้ก็จะพุ่งตรงขึ้นไปนี่เลยนะครับ พุ่งตรงขึ้นไปนี่เลย คือผมแนมเห็นอย่างสั่นนะครับ <laughs> ตอนนี้ผมอยู่ในสวนหลังบ้านนะครับ บรรยากาศดีมาก มาฮอดทุกมื้อนี้นะครับ บ้านเมืองเฮาก็เปลี่ยนแปลงมาเป็นคือจั่งที่ ทุกคนเข้าใจนะครับ ว่า ประเทศไทยเฮานี่ เริ่ม เริ่มจะบ่มีความสุขคือเก่าแล้วนะครับ เริ่มอยู่ยาก เริ่มหากินยาก เริ่มเฮ็ดยากนะครับ ผมคิดว่าหลายๆคนเข้าใจคือผม บ่แน่เดะครับ คนที่เฮ็ดงานอยู่ดีๆนะครับ คนเฮ็ดงานอยู่ดีๆแม้กระทั่งเป็นผู้จัดการนี่ล่ะครับ อาจจะตกงานก็ได้ <laughs> ผมผมคิดจั่งซี้นะครับ <laughs> อาจจะตกงานก็ได้นะครับ อาจจะบ่มีงานให้เฮ็ดก็ได้นะครับ ผมผมคิดจั่งซี้นะครับด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งถ้าดีนะครับถ้ามันดีถ้ามีคนเข้าไปแก้ไขปัญหา เปลี่ยนแปลงบ้านเมืองไปในทางที่ดีที่ถูกที่ควรได้นะครับ สามัคคีปรองดองกันได้มันก็อาจจะดีขึ้นกว่ากว่าที่เราคิดก็ได้นะครับตัวนั้นผมบ่สามารถรู้ได้ว่ามันจะดีขึ้นแบบใดนะครับคำว่าดีขึ้นก็คือ แล้วแต่ไผจะคิดไปนะครับ แล้วแต่ไผจะจะเข้าใจ แต่ถ้าเกิดว่ามันมันบ่ดีขึ้นนะครับ ถ้ามันแย่ลงไปกว่าเก่า นั่นแหละครับ ปัญหามันจะจะตามมาหาชาวบ้านหาประชาชนคนจนๆอย่างอย่างพวกหมู่ผม นี่แหละครับ ผมถึงบอกว่า ผม ถือว่าผมโชคดีนะครับ ผมได้มาเฮ็ดมาสร้างไว้แบบนี้ นะครับ อยู่แปลงที่สองของผมนั่นสองไร่เศษๆนะครับ รูปแบบเดียวกันเป๊ะเลยครับ เนี่ยเนี่ยที่มาที่ไปที่ผมเอากล้วยเอาหยังมาปลูกนี่ ผมจะเอาหน่อกล้วยนี่ขึ้นไปแปลงที่สองนะครับ เนี่ยนี่แหละที่มาที่ไปเป็นหยังผมถึงมาสร้างไอ้สวน กล้วยอยู่นี่ ผมได้ขออนุญาตจากไอ้เจ้าของสวนเพิ่นแล้ว ผมจะเฮ็ดเอาต้นพันธุ์อยู่อยู่แปลงนี้นะครับ ขึ้นไปปลูกแปลงที่สองของผมต่อไป เดี๋ยวผมพายางไปเบิ่งกล้วยน้ำว้าสองต้น ที่ผมเอามาจากใน คาเฟ่ นี่แหละครับผมจะปลูกนี่แหละผมจะเอาหนอเอาพันธุ์มันนี่ เห็นบ่ครับ เดี๋ยวผมจะมาจัดการมัน เห็นบ่ครับ ขอบคุณหลายๆครับผมผู้ที่เข้ามาติดตาม สวัสดีครับ